สวัสดีค่ะสุผู้สุคนคุณพ่อคุณแม่ลุงป้าน้าอาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆนุ่งๆค่ะมาพ้อกับสาวน้ำฝนอีกแล้วสาว อีสานใต้ในประเทศเยอรมันมื้อนี้สาวน้ำฝนได้อ่า ขาหมูอบค่ะกินกับตำหัวผักกาดใส่แครอทค่ะผักก็มีบักผักบรอกโคลีผักสลัด อ่าหน่วย radish นี่ล่ะค่ะมีส่ำนี้ล่ะค่ะผัก ข้าวเหนียวค่ะ สาวน้ำฝน ต้ม จนเปื่อยค่ะแล้วก็เข้าตู้อบค่ะ เบิ่งค่ะเนื้อเปื่อยดีคักค่ะ อือหือ ตำหัวผักกาดคือเก่าล่ะค่ะ บ่ได้ไปร้านเอเชีย เปื่อยดีดีค่ะเบิ่งเลยค่ะ ข้าวแลงค่ะ น้ำแซ่บ เพิ่มความมันค่ะหนังหมู อืม ขาหมูสาวน้ำฝนต้มไฟอ่อนๆประมาณสามชั่วโมงค่ะ แล้วก็เอาเข้าตู้อบให้มันแหมๆจักหน่อยหนึ่งค่ะบ่ได้เฮ็ดให้มันเป็นขาหมูเยอรมันเด้อค่ะ เฮ็ดให้มันแหมๆ เอาเข้าอบให้สีมันสวยค่ะ สีสวยเนาะ หนังมันค่ะ เพิ่มความมัน เปื่อยดีค่ะค่ะ เครื่องต้มก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ ใบกะวาน พริกไทย แล้วก็กระเทียมค่ะ ใส่เกลือแล้วก็ต้ม แซ่บค่ะ เหนื่อยเลยดิ อิ่มค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสาวน้ำฝนเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆมื้อค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวน้ำฝนในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ